สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการประเด็นข่าวเล่าความจริงเช่นเคย อี พี ที่ สามร้อยหกสิบแปด ไปติดตามชม ซี ไอ บี สนธิกำลังปปชและปปทรวบผู้อำนวยการโรงเรียนดังย่านบางชัน วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สั่งการให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ พร้อมสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปชนำโดยนายนิวัฒชัยเกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการปปชและเจ้าหน้าที่ปปท นำโดยนายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการปปท ร่วมกันจับกุมนายไพฑูรย์อายุห้าสิบแปดปีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เก้าบริเวณห้องทำงานผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง ย่านบางชัน มูลเหตุเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมผู้อำนวยการคนดังกล่าวเนื่องจากเรียกรับผลประโยชน์จากผู้เสียหายเป็นคู่สัญญาจ้างเหมาประกอบอาหารปรุงสุกสำหรับนักเรียนภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนเงิน สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเจาะลึกประเด็นข่าวติดตามได้ทางช่องทางสื่อออนไลน์หนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิว